วันที่ 12 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาที่นครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเท่ากับที่กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปบ้านนายาง เมืองนาไซทอง แขวงเวียงจันทร์ ทรงเปิดงานฉลองครบรอบ 30 ปี ศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร ห้วยซอนห้วยซั้ว หลัก 22 ศูนย์แห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ 325 ไร่ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกในสปป.ลาว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 ตามที่นายไกรสร พรหมวิหาร ประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กราบบังคมทูล พระกรุณาขอพระราชทานความร่วมมือ จัดตั้งโครงการพัฒนาชนบท เพื่อเป็นแบบอย่าง และสถานที่ถ่ายทอดความรู้ วิชาการ และประสบการณ์ให้ประชาชนลาว ตามแบบศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ประสบความสำเร็จแล้วในประเทศไทย คณะทำงานฝ่ายไทยคือมูลนิธิชัยพัฒนา และสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยราชการของไทย ทั้งจากกรมชลประทาน กรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน กรมปศุสัตว์ กรมประมง และสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ และคณะทำงานฝ่ายลาวได้แก่ กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ นครหลวงเวียงจันทร์ เมืองนาไซทองใช้แนวคิดการพัฒนาแบบศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร มีภารกิจหลัก คือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ระบบไฟฟ้า น้ำประปา พัฒนาและใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ เช่น สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยซอน และฝายห้วยซัว พัฒนาที่ดิน เช่น ส่งเสริมให้ผลิตปุ๋ยหมักจากเศษพืช เศษใบไม้ ใช้บำรุงดินให้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นพัฒนาวิชาการด้านปศุสัตว์ เช่น ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ดำภูพาน เป็ดเทศกบินบุรี เนื่องจากเลี้ยงง่ายโตไว งานประมงส่งเสริมการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาน้ำจืด เช่น ปลานิล ตะเพียน ปลากระโห้ การดำเนินงานที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จดีในทุกๆด้าน ราษฎรที่ผ่านการอบรมจากศูนย์แห่งนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าตัว ในอนาคตคณะทำงานฝ่ายไทยมีแผนที่จะขยายผลการพัฒนาไปยังแขวงต่างๆ ให้เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย สร้างผลผลิตได้มากขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น และนำความรู้ไปถ่ายทอดให้เกษตรกรรายอื่นๆได้ต่อไป วางแผนทำโครงการแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อเผยแพร่หลักการบริหารจัดการที่ดินและน้ำในพื้นที่ขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำแปลงสาธิตการเลี้ยงโคเนื้อเพื่อพัฒนาอาชีพด้านปศุสัตว์ และจัดสร้างอาคารห้องประชุมใช้ฝึกอบรมเกษตรกรตลอด 3 ปีที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยสอนห้วยสวนหลัก 22 สามารถถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการให้ประชาชนลาวมีอาชีพมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากบางคนมีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานเพิ่มเติมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนำประสบการณ์ไปประยุกต์ใช้ในที่ดินของตนเองเกิดเป็นครอบครัวต้นแบบและเกษตรกรต้นแบบด้านประมงด้านปศุสัตว์ด้านวิชาการเกษตรและด้านเกษตรผสมผสานส่งผลให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพออยู่พอกินไม่มีหนี้สินพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนศูนย์แห่งนี้จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือที่ดีระหว่างสองประเทศ เวลา 14:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่โรงเรียนวัฒนธรรมหลัก 67 เมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทร์ รัฐบาลลาวร่วมกับองค์กรการกุศลประเทศต่างๆตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นเมื่อปี 2519 เพื่อให้เด็กกำพร้าสมัยสงครามที่มีก่อนปี 2518 เด็กขาดที่พึ่งและเด็กจากครอบครัวยากจนทั่วประเทศมีที่เรียนเดิมโรงเรียนชื่อโรงเรียนวัฒนธรรมชนเผ่าเด็กกำพร้าต่อมาได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนวัฒนธรรมหลัก 67 ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ถึง 7 มีนักเรียน 557 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานแนวทางให้คณะทำงานทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวร่วมกันพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรมของโรงเรียนวัฒนธรรมหลัก 67 มานานกว่า 30 ปีทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐานและพระราชทานเรือนนอนและอาคารเรียนปรับปรุงระบบประปาและสร้างอ่างเก็บน้ำฝนให้แก่โรงเรียนด้านโภชนาการและสุขอนามัยส่งเสริมให้นักเรียนทำการเกษตรเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ผลผลิตนำไปประกอบอาหารกลางวันรวมถึงส่งเสริมงานฝีมือและฝึกอาชีพทำให้นักเรียนมีภาวะทางโภชนาการดีมีความรู้และพัฒนาการสมวัยสำเร็จการศึกษาไปแล้ว 37 รุ่น สอบชิงทุนและสอบเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาที่สูงขึ้นได้ทุกคนในปีนี้คณะทำงานฝ่ายไทยวางแผนช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่นกรมชลประทานก่อสร้างอาคารห้องพักครูและอาคารอเนกประสงค์บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมหาชนจัดทำชั้นวางหนังสือผลิตจากกล่องและซองกระดาษที่ไม่ใช้แล้วตามโครงการไปรษณีย์ไทยรีบ็อก มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สานต่อโครงการพระราชทานความช่วยเหลือด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ปฏิบัติการทดลองวิทยาศาสตร์ เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 2559 มีพระราชดำริว่าการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนมีแต่ทางทฤษฎีไม่มีภาคปฏิบัติ จึงมีพระมหากรุณาพระราชทานอาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ชื่ออาคารมั่นมิตร ใช้เป็นห้องสาธิตการสอนวิชาฟิสิกส์ เคมีและชีวะ ทำให้นักเรียนได้ฝึกฝนปฏิบัติ และเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอนให้ทันยุคทันสมัย มีโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจังหวัดหนองคาย เป็นโรงเรียนคู่แฝด ด้านครูวิทยาศาสตร์ คิดพัฒนาต่อยอด จัดกิจกรรมให้นักเรียนทำการทดลองที่หลากหลายมากขึ้นจากการประเมินผลวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนสอบผ่านทุกคน และมีนักเรียนไปสอบแข่งขันระดับเมืองโพนโฮง ได้อันดับหนึ่งวิชาเคมีและวิชาฟิสิกส์ ส่งผลให้นักเรียนจากทั่วประเทศสนใจมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เพิ่มขึ้นทุกปี เวลา 19:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมลาวพลาซ่าเวียงจันทร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางปานียาท่อตู้ รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งพระกรยาหารเย็นถวาย โอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังรัฐสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเฝ้าทูลละอองพระบาทมีพระราชปฏิสันถานด้วยความร่วมมือของทั้งสองประเทศที่มีต่อกันมายาวนานการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้เป็นโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวได้พบปะพูดคุยได้ทราบความก้าวหน้าการดำเนินงานทราบปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเมื่อได้พบกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์และปรึกษาหารือกันจะทำให้กิจกรรมตามพระราชดำริที่ได้พระราชทานแก่ประชาชนลาวดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง เวลา 20:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนิวัตประเทศไทยใช้เวลาบินประมาณ1ชั่วโมงถึงยังท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในเวลา 21:54 น.
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยสอนห้วยซั้วหลัก 22 และโรงเรียนวัฒนธรรมหลัก 67 ครั้งนี้ ทำให้เห็นสภาพพื้นที่จริงเห็นปัญหาและแนวทางที่จะช่วยพัฒนาให้ประชาชนลาวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังทำให้ทราบว่ารัฐบาลลาวมีความพยายามส่งเสริมด้านการศึกษาและการสาธารณสุขเพื่อสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเป็นรากฐานของประเทศสนับสนุนด้านเกษตรกรรมให้เกษตรกรเป็นกำลังสำคัญผลิตอาหารและแปรรูปผลผลิตให้เพียงพอกับประชากรที่มีมากขึ้นเปิดกว้างเรื่องความสัมพันธ์กับต่างประเทศให้รู้จักกันเมื่อได้รู้จักกันแล้วจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันปัญหาต่างๆอาจคล้ายคลึงกันจะได้ร่วมกันแก้ไขการเจริญสัมพันธไมตรีด้วยการช่วยเหลือทางอาชีพการกสิกรรมการศึกษาเป็นสื่อประสานอันสำคัญและเป็นพลังที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวยั่งยืนอย่างแท้จริง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน